ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อณัฐยาขุนชนะค่ะ ชื่อเล่นชื่อแอนค่ะ อายุ สามสิบหก ปี มาจากจังหวัดอยุธยาค่ะ วันนี้มาทำจมูก open ค่ะ เหมือนมันมีร่องแก้มแล้วดูหน้าจม แล้วก็จมูกน้อย เวลาเราใส่แว่นต้องคอยขยับแว่นอยู่ตลอดเวลาค่ะ ทำให้หน้าดูไม่มีมิติในการถ่ายรูปค่ะ ทำให้เราขาดความมั่นใจเวลาพบปะหน้าผู้คนเราต้องคอยขยับแว่นอยู่ตลอดเวลา ทีมแพทย์ที่นี่มีความเชี่ยวชาญสูง และเราก็เคยทำศัลยกรรมทางด้านตาสองชั้น แล้วก็ตัดกรามมาแล้ว ก็เลยมั่นใจกับทีมแพทย์ทำออกมาได้สวย แล้วก็มีความปลอดภัยค่ะ Facebook ค่ะ แล้วก็มีเพื่อนๆที่เขาเคยไปทำมาแล้วบอกกล่าวมาค่ะ ไม่มีความกังวลใจหรือตื่นเต้นใดๆค่ะ เพราะว่ามั่นใจในทีมแพทย์ที่นี่ค่ะ
Okay.
เดี๋ยวจะเข้าห้องผ่าตัดแล้วนะคะ ติดตามหลังทำด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ จมูกเปลี่ยนไปเยอะค่ะ ทำให้รูปหน้าเราเปลี่ยนขึ้น ตาปากร่องแก้มก็หายไปค่ะ สวยคมขึ้นค่ะ เปลี่ยนไปเยอะค่ะ ไปที่ไหนก็มีแต่คนชมว่าสวยค่ะ เขาก็จะบอกว่าเออยังไม่ชิน ยังไม่คุ้นหน้าเหมือนคนแปลกหน้าค่ะ คุณหมอที่ทำศัลยกรรมให้ทุกๆท่าน มีความเชี่ยวชาญสูง แล้วก็ดูแลทั้งก่อนทำและหลังทำ คอยติดตามผลหลังทำเป็นอย่างดีค่ะ หากย้อนเวลากลับไปได้ก็ยังคงเลือกมาทำศัลยกรรมที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์ค่ะ ทำออกมาครั้งเดียวก็ไม่ต้องย้อนกลับมาทำอีก แล้วก็ทางโรงพยาบาลก็ดูแลเป็นอย่างดีค่ะ ท่านใดสนใจทำศัลยกรรม ไม่ว่าจะตัดกราม เสริมคาง ทำตาสองชั้น หรือแม้แต่กระทั่งทำจมูก แนะนำให้มาทำที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์นะคะ เพราะว่ามีความปลอดภัยสูง ห้องพักสะอาด เหมือนอยู่โรงแรม แล้วก็มีพยาบาลดูแลเป็นอย่างดีค่ะ สวยครบจบที่เลอลักษณ์ค่ะ ขออวยพรให้โรงพยาบาลเลอลักษณ์มีความเจริญก้าวหน้าทางด้านศัลยกรรม ควบคู่กับคนไทยและชาวต่างชาติต่อไปค่ะ